เฮี oh. <laughs> ยก,กินมันนันอตจังสีนะคัน่าโป,ป้ไปได้ยินคำนี้แล้วก็ไปไกลซ้ำแต่ของมาสบายดีทางผู้สมขอขอบใจที่ทางผู้สมได้เสียสละอันมีค่าของทานเพื่อเข้ามาหับสม วิดีโอนี้เนาะคือทางผู้ชมยังจือได้บอเนาะว่าเอมเปอเป้เปียไปใส่มาใส่ก็เอาเอมเปอเป้ไปน้ำเนาะคือน้องมีขนสีเขียวเนาะมีขนสีเขียวแล้วก็นาหักหลายเวลาเปียไปใส่มาใส่แล้วก็มาจับบลามาจักมือฮะนะคือในตอนนี้คือในตอนนี้เอมเปอเป้ e ก็ได้จักเข้าไปแล้วเนาะ ิปนี้เฮาจิมาย้อนหลังความหนาหักของน้องเนาะพอว่าเปียได้ถ่ายวิดีโอไหว้ต่อน้องยังอยู่กับเปียะนะเป็นเท่าไหร่เ้าไป่งคลิปวิดีโอของน้องกันเลย <c oughs> กินได้เดือนใหเดียว <c oughs> โอ้มักไม่ออกมาแล้วลูก โอเคเนาะอันนี้คือมักไหมอยู่ในโทรศัพท์เนาะเป็นเป็นเพียนหูภาพเนาะเพราะว่าเมื่อนี้ก็บ่มีหอยางให้ปอเป้กินเนาะก็เลยว่าให้มันเลือกเบอ่งวามันหูซึกแเนว่ดหเนานะในเห็นมักไหมอยู่ในภาพเนาะสตรอเบอรี่มักนัดว้าวว้าวลูกอเฮี <laughs> ยก,กินมันนัด <laughs> ลูก ว้าว <Wow. laughs> มักเฟืองลุยก,กินย่างลุยก,กินย่างเดี๋ยวแม่ไปเมืองไต้เรวจิจัดให้อยากกินอยังเล,เลือกเลือกบปให้เกินเลือกเบงเลือกเบงอันนี้คืออันนี้คือแวนเยนนนะทุกคนเป๊ะนาเลยพี่ลูก จะได้เห็นแล้วนะเปโะ <laughs> อ้ <laughs> มันบ่หวามันตัวเองเนาะนกึกคิดว่ามันตัวอื่นแนละ้วก็ชิบไปต้อนมนะัเเห็นฮูบแล้วก็เ <laughs> ป๊ะ <cười> <cười> Ủa, giờ chị hay chị nung nung giờ chị hay chị hay chị nào xe xe được ปิดไฟบ่งห้อนห้านาทีป๊อปเปก้ก็นอนแนวแต่ภาพบนนอนอยูบบอมันเนาะนอนอย่บยู่บอนเปียเลยเนี่เวลามันนอนน่ะฮักแหงเนาะทุกคนลองบอเบิงเนาะหัวป๊อเป้ยุใสเดี๋ยวนี้นะนี่เวลามันนอนปีนหลังใส คือหัวมันมาซุบใส่ยู่ทางหลังเนาะประมาณนี้บอให้หงพาไปย่างกินหนาวแต่ว่าถือมันนิดนึงแล้วก็มักตื่นเนาะอุ้ยโุ้โอ้ยอ้ยลกูกนี่ตื่นแล้วเปียให้เธอันนะ วันว่าทุกท่านก็ได้ชมความน่าฮักของน้องเนาะน้องเขานะ่ะฮักหลายเนาะคือในตอนแรงทุกๆมือ้อฮะนะ่ะทาวาคำคำ,คำน้อยนึงขนาะดมันนอนวัยเนาะโคตรนอนวยเลยมันเป็นธรรมชาติของน้องเขาเนาะแล้วก็คือตอนเศร้านี่นะมันจะลุกเศร้าเนาะจะตื่นแต่เศร้าตื่น้วก็แบบได้ยินเสียงใกล้ไม่อย่างห้องขนาะด หรือว่าเสียงนกอยูนนนะ่ข้างนอกขนาดห้องน,น้อยนึงเราก็ถึงถึงว่าเปียกจิพาเรานอนมืดมืดขนะะเพราะว่าหมพาเราก็ปุกหัวมีอย่างมันอาจจะมืดเนาะแต่ว่ามันได้ยินเสียงห้องแบบแก้วขนาะแก้วแล้วก็เอาศพเอาศพที่มันปีนที่น้องเขาปีนหลังนอนแั้วน,นี่นะปีนนาม,มาทางหน้านี่แล้วก็เอาซพมนมาถูถูถูถ,ถ,ถูเพื่อววาจีเอิญให้เปียตื่นขนะนาจีว่าว่าตื่นตื่นตื่น ป้อนอาหารให้น้องในประมาณนี้เนาะแล้วก็เปียก็เนี่ยใดก็ต้องได้ตื่นะนะน่ะอ่าเวลาป๊อเป้ย,ยู่ก็ดีเนะาะเพราะว่าเวลาเปียรับดีซําใดก็ต้องเศร้าก็ไปบบตื่นสวยะนะเวลาเฮ็ดเบียม่อยังก็คือกันคืออยู่บอนเฮ็ดเบียก็คือกันเนาะอ่าเปียก็พาป๊อเป้เนอนตอนเศร้ามามันก็อ่าป๊อเป้ก็เอิ้นเปียดลุกะนะหลังจาก เปียก็ลุกแล้วต้องปอนอาหารนาอปอนอาหารแล้วก็ปล่อยให้ป,ป๊อปไปลิน้นไปห้านไปนี่บนห้านก็อยู่กลางปนะ่านาะงทาห้างว่าผู้ใดได้ติดตามห้าชมคลิปเอ่อแต่ละคลิปของเปียก็อาจจนะหูเนาะเพราะว่าเปียก็เคยเคยทายเนาะเคยทายบอลฮหตเปียก็คือบอลที่เปียกักโตนนะแล้วก็ป,ป๊อปก็บินไปบินมาอซอกตกะเกนไ่อย่างยุ่เทินต้นไม้นะหลังจากกินอิ่มแล้วหรือว่าได้ยินเสียงเขาเออนานะ ปอเป,ป้ปอเป้ฮะนะได้ยินเราก็ถึงวาอยุ่ไกล่สมัยป๊อปเป้ก็มาหาเปียฮะนะในขณะที่ปอปเป้อยู่เนาะหน้าห,ากหักายก่อนหน้าที่น้องจะเสียมือน,นึงขณะเปียก็ได้พาน้องเขาไปสวนซาเปียเนาะสวนซาเปียก็คือมีต้นไม้ใหญ่ๆเนาะทุกคนอาจจะเคยเหนเ็นแล้วเนาะต้นไม้ใหญ่ๆฮนก็เป็นต้นไม้มีมาขณะหลังจากเปียนนไปฮอดสวนปุ๊บเนาะเปียก็จิงคิดว่าเอ๊ะ น้องเขาขก็บได้มาอยู่สวนขนาดย่านที่บินไปหี่ไปนี่ะนะแต่ว่าเปียก็สงสารเนาะเปียก็บุญยาขังเพราะว่าตัต่เปียเอาน้องมาเลี้ยงกบเครขางเนาะแล้วก็บอยให้น้องเขาอยู่เนาะอยู่เปียก็เสียหน้าเสียหน้ายอยู่สวนน่าแดดเนาะแล้วก็น้องเขาก็บินไปจับตัวไม้ใหญ่ๆแล้วก็กินมากกินอย่งแต่เวลามันยามาหาเปียน,นะเวลาน้องเขายามาหาเปีย น้องเขาก็ห้องแก้วแล้วก็บ,บ,บินลงมาฮะนะ่ะแล้วก็อยู่กาะเกานเลียงไก่อีกน้องบัญแถวก็รีดน,น้ําคา่แต่ว่าไปรนโมอสไก่ใหญ่แล้วก็ข้าเจ้าแบบแบบย่านย่านแล้วก็ย่าตอดกันฮะนะ่ะแต่ว่า <c ười> ไก่ก็ตอดน้อ,นองเขาบ่ได้น้องพอ่าไก่จินโดดใส่แล้วก็น้องเขาก็บินไปพึ่ยๆๆ่ยผึ่ยะนะ่ะแล้วก็เวลาอยากกินอาหารก็เบียเอิน พอเป้พอเป้คําเดียวแล้วก็ลงมาเลยลงมาแล้วก็เปียก็ลองใจเบิงเนาะว่าอ่าเวลาเปียบ่เอินแล้วพอเป้สิู้สึกแนวดเปียก็สย่าอยู่เนาะอ่าถ้าว่าเปียบ่เอินพอเป้พอเป้าประมาณ30นาทีน่ะพอเป้จับตไม่สูงๆั่นน่ะมันบินลงมาแล้วก็ยังยังคือตัวไก่ั่นน่ะแคลกดกมามาซอเปียน่ะแล้วเวลาเห็นเปียเสียญาอยู่ แล้วก็เป้ก็บ,บินขึ้นไปต้นไม้เนาะความหนาหัาของมันานะเปียยังยังอยู่ในใจเนาะแบบลลืมะนะคือน้องเขาที่จากเปียไปก็คือเมื่อวานนี้ตอนเศร้านะเมื่อวานนี้ตอนเศ้าเปียกับน้องเขาก็ตื่นมาพร้อมกันเนาะหลังจากตื่นมาแล้วเปียก็ได้เอามากู้ยปอนอาหารให้สอสังคำเนาะแต่ลาเปียก็ยังไปนึ่งเข้านะเพได้ในเกลือโน้น,นแล้วเปียก็ ไปนึ่งข้าวหลังจากนึ่งข้าวแล้วไดเอาเปียกาคู่ว่าป๊อปเป้ฮันยังกินบอีมันะแล้วก็เอิรนแต่ว่าป๊อเป้ก็ไปจับต้นไม่อย um, ู um, passed, ่อยู่ลงเพื่อนเปียนะอยู่ลงเนาะแต่ว่าได้ยินเปียเอิรนแล้วก็ป๊อเป้ก็กลับมาบินกลับมามากินอาหารทางเปียอีกลังจ้ามากินอาหารแล้วเปียก็ได้เอาป๊อเป้ไว้อยู่กรตาลนดให้ป๊อเป้จับอยู่กระตาลนด แล้วก็เปียก็เข้าไปอยู่ในเฮือนครัวเนาะไปแตงกินแล้วก็เปียก็บกค่คิดว่าบ่ไปกินสิจากเปีย,าวาย,ว ا, ปยไว้แล้วก็เปียก็ไปแตงกินแล้วก็พอรีเปียกําลังแต่งกินอยู่หนน่ะมีเอือยภัผู้นึนงลงมาแล้วก็มาเอินน้นเนาะมาเอิน้นว่าน้องเปียน้องเปียะแล้วก็เปียก็ถามว่ามีมีหยังบ่เอือยภัยสิเนาะแล้วก็เอื้อยภัก็บอกว่าอีนางบอกว่า ลูกนกเจ้านี 2. ้ม exactly. ีคนยิ่งแล้วมีคนเอาอ่าหน้าไม้ทั้ยิงตายแล้วว่าสิแล้วก็เปียกบ่อยะาเสือหัน่ะแล้วก็เพียก็ตกใจเนะลค่ะอต้องบ่แมนต้องบ่แมนน่ะคิดใใจนะ เลยไปจับมาเควนหนึ่งเน,ะน,บบนาะแล้วก็เออนปอเป้ปอเป้ก็บอกมาแล้วก็เปียกก็คิดว่าคิอไปไกเนาะคขาเลยว่าเออแบบอ๋อจัาซี่นะคันว่าป๊อเป้ได้ยินคำนี้แล้วก็ไปกไก่ซ้ำแต่งของมา ามือนั้นก็ไปกบม,มาแล้วก็เปียกขึคนเออแม่แท้ว่าสินะแม่แท้บอกแล้วก็เปียกเขาบกเข้าไปแต่งกินเนาะเพราะว่ามือนั้นพอกับแม่เขาเอ,อไปนอนให้นะแล้วก็เปียกก็ได้ขึ้นขึ้นไปถามเนาะอ,อ่พอเท่าที่อย้ยไปห้บอกนะที่ว่าบะเอินข้าเจ้าก็ไปให้เนาะแล้วก็ ขาก็บ่อยู่เด็กน้อยก็บ่มีไปอยู่เฮือนแล้วก็เปียก็บ่สั่งเฮ็ดหยังแต่ว่าถ่าบ่ไปกลับมาถ่าบ่ไปกลับมาอยู่เฮือนเปียก็มื้อนั้นก็ถาดนดนเนาะแล้วก็บ่มาเปียก็อ่าไปส่งเผาให้บอแม่หน่อยนึงแล้วบ พ่อเหมียวเอาไปฝนอยู่แล้วก็นั้นเสียก็บ่ได้เฮ็ดเบียกลับมาบ๊ายบายนะแล้วก็พอตาโอ้ที่ที่ได้เอาน้ําใ้ยิงพอเป้หั่นก็เราก็ฮู้แต่มีผู้อื่นเว้าให้เราฮู้เนาะว่านกที่ตัวเองยิงไปหั่นน่ะเป็นนกที่เปียเนียงไว้แล้วก็เราก็ตอแลงมาเราก็มาเหือนน่ะก็มาขอโทษเปีย อยากบบก็ได้เอาผิดยังที่ที่เราเยิงฮะเราก็บอกว่าเป็นนกของเตียเนาะเราก็คิดว่าเป็นนกอ่าอยู่ป่านะอยู่พิวป่ามาจับต้นมาผูกเนามาผูกพอดีเราฮันกดถังหญ้่ยอยู่กองมาผูกพิวแล้วก็พอดีพ่อเป๊ก็ไปจับแล้วก็ ไล่นำไหนกูบ่ไปแล้วก็เรากูบ่คิดออกว่าคนเลี้ยงนะเราก็เอ๊ะมีนกอีหยังคือว่าไล่นำไหนกูบ่ไปแล้วก็ยิงนะแต่เรากบ่ว่าบ่ได้มาส่งหลังจากฮู้แล้วเราก็บ่ได้กินเือแต่ว่าบ่ได้มาส่งให้เปียนะเพราะว่าเราก็ฮู้ว่าเปียท่นบ่งแล้วก็เล่ายังบ่ให้เปียว่าเราเครียดให้ตัวเองเนาะแบบที่ยิงนะแต่เปียก็ตว่าบ่เป็นหยัง พราเป็นอย่างคำเดียวแล้วเปียต๊บอันอื่นก็ได้เพราะว่าเปียกบูญเราผก็ได้ตั้งใจยิงเปียก็บด้เคราเเเนาาะพรว่ผยก็ได้ตั้งใจหะถ้าเราผู้ว่าลูกที่เห่าเลี้ยงเราก็จะบ่วยิงเนาะแต่ว่าเปียเขียนให้ตัวเองเนาะ ที่แบบอ่าที่ดูแลน้องเขาดีๆบ่ได้ฮนะแล้วพอเปียยันมาขึ้นอ่ามาขึ้นมานอนขึ้นเนาะว่าถ้าเมื่อนั่นู้วรู้จตไปฮนะน้องเขาจะจ้าไปฮนะเปียกก็อืมจะบอกปล่อยให้น้องเขาอยู่กระตาลดคนเดียวนะเนาะเปียกจิ่เกลืออาหารตลอดเวลาให้กินอีกมันนะแต่ว่าเปียกก็พอคู่เนาะแต่ พ่อกับเม่ขาก็ว่าเปียเสียใจแล้วก็เขาก็มาปลอบใจเปียแล้วอ่าพ่าเป็นอย่างม่เป็นอย่างคนเฮาหรือว่าเม่นอย่างก็คือการท่าน่านมีพบแล้วก็ต้องมีจ้างท่าน่ะอีพ่ออีแม่บอกให้เปียนาะแบบปลอบใจนะว่าทุกคนตัวอย่างคนก็คือกันถั่วเมียห้ากันที่ตายทนะ่น่ะนอนกอดกันทุก,นนะกคืนท่าเขาเหัวขอดเวลาจ้าก,กันเราก็ต้องจ่าไปทนะ่น่ะ เพีงยงบอกพยายามทำใจเนาะแล้วก็จาบุย่าเบาถึงน้องเขาเนาะแต่ว่าย่านเอฟซีก็ถามหาเนาะเพราะว่าคลิปที่เปียได้ทายลงในเถื่อนแล้วเนอะเอฟซีหลายคนก็วอาว่าน้องันนะฮักหลายฮะน้องฮั่นนะฮักหลายซึ่งอ,อย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ต่อไปก็จะบ่มีน้องอยู่กับเขาอีกแล้วนะเปียก็คลิปนี้ก็จิมาแจ้งว่าน้องน้องเขาได้จับเขาไปแล้วเท่านั้นเนอะ มีภพก็ต้องมีจ้ากเนาะถึงว่าจิจ้าก,การไกลสัมแตแต่ความทรงจำดีๆก็ยังอยู่ในใจเสมอมาบ่มีสิ่งไหนที่จะอยู่กับเหาไปตลอดเนาะคนที่เคยกอดห,หักใครตายก็จะหายไปในมือใดมือหนึ่งบ่จ้าตอนเป็นก็ต้องจ้าตอนตายอย่างแน่นอน R I P M P